ยื่นซักฟอกรัฐบาลเกมวัดใจ เพื่อไทยพรรคประชาชนภูมิใจไทยพรรคใดจะกล้ากว่ากันนายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์เฟซบุ๊กเทพไทยคุยการเมืองเรื่องเกมวัดใจพรรคเพื่อไทยกล้ากล้าหน่อยเนื้อหาระบุว่าตั้งแต่วันที่พรรคภูมิใจไทยเซ็น MOA กับพรรคประชาชนเพื่อสนับสนุนให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีผมได้วิพากษ์วิจารณ์และแสดงความเห็นทางการเมืองว่ารัฐบาลอนุทินจะมีอายุไม่ครบ4เดือนตาม MOA จะมีการยุบสภาก่อนวันที่31มกราคม 2569 อย่างแน่นอนด้วยเหตุผลการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะถูกพรรคฝ่ายค้าน2พรรคคือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจจนทำให้นายอนุทินต้องยุบสภาหนีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในทันทีในเวลาต่อมาพรรคภูมิใจไทยรู้จุดอ่อนของพรรคประชาชนที่ตั้งความหวังต้องการให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จจึงยึดเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันทางการเมืองยอมประชุมสภาสมัยวิสามัญพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาใจพรรคประชาชนแบบสุดๆเพื่อซื้อใจไม่ให้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยซึ่งเปรียบเสมือนพรรคฝ่ายแค้นจ้องจะอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอดเวลาแต่ยังติดเงื่อนไขภายในของพรรคเพื่อไทยเองคือความพร้อมในการเลือกตั้งเพราะเป็นพรรคที่ยังไม่มีความพร้อมมากที่สุดประกอบกับญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจจะถูกย้อนสอนจากพรรคภูมิใจไทยสมัยเป็นรัฐบาลก่อนจึงทำให้เกิดอาการลังเลว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ล่าสุดจากการที่นายอนุทินเพลียงพล้ำประเด็นปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้เซ็นลงนามเป็นพยานด้วยแต่นายอนุทินกลับไม่เปิดเกมรุกกับประเทศกัมพูชาต่อโดนัลด์ทรัมป์และนายอันวามิหนำซ้ำยังพูดจาในลักษณะไม่ให้ความสำคัญกับโดนัลด์ทรัมป์และประเทศสหรัฐอเมริกาจนมีหนังสือแจ้งระงับการเจรจากำแพงภาษีกับรัฐบาลไทยไปก่อนจึงทำให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยเรียงหน้ากันออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของนายอนุทินว่าไร้วุฒิภาวะตั้งแต่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคนายศึกษิตศรีจอมขวัญโฆษกพรรคนางสาวคติยาสวัสดิผลรองเลขาธิการพรรคนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดและนายรัศมีชาลีจันทร์ทูตนอกแถวออกมาทวงถามความรับผิดชอบจากนายอนุทินเมื่อเป็นเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าประเด็นที่จะนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจมีเพิ่มขึ้นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาข่มขู่ว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่ๆแต่มีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยหลายคนเรียงหน้าออกมาท้าทายว่าพร้อมที่จะให้อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 ซึ่งนายอนุทินพร้อมที่จะตอบการอภิปรายแต่ไม่พร้อมให้อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151ดังนั้นเป็นการวัดใจพรรคเพื่อไทยว่ากล้าที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามที่โฆษณาไว้หรือไม่และต้องดูท่าทีของพรรคประชาชนว่ากล้าจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอนุทินหรือไม่หรือต้องการแค่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลหวังสร้างไมตรีกับพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคฝ่ายค้ำรัฐบาลอนุทินต่อไปจนครบวาระ งานนี้วัดใจพรรคการเมือง3พรรค คือพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย ว่าพรรคใดจะกล้ากว่ากัน